นี่ แบกหน่อไม้ขึ้นบ่าแล้วนะคะ ทุกคน แบกหน่อไม้ขึ้นบ่าแล้ว เตรียมจะไปแล้วครึ่งนึงค่ะ ไปทีละครึ่งนะคะ นู่น ขึ้นไปบนนู้นเลย ดูสิ รกมากเลยค่ะ หญ้าทั้งนั้นเลย ยายแบก อย่าล้มนะยาย ขึ้นบนมอ สูง นี่ นี่ แบกถุงกระสอบขึ้นมา ขึ้นได้แล้ว ขึ้นถึงแล้ว นี่อีกกองหนึ่งวางอยู่ข้างบนนี้ นู้นอีกกองหนึ่ง ถึงแล้วค่ะ ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว แล้วเราก็จะมาเทออก แล้วยายก็จะไปเอากระสอบไปใส่ ใส่อีกส่วนที่เหลืออีกค่ะ เดี๋ยวเอาลงไปใส่อีกค่ะ ยังไม่หมด ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ